เป็นเขมรบ่เขมรกับพม่าที่มาตีปากบ่าวนุเนาะ
ครับผม ครับ กะนากิจ
ย่างมาต่อยบ่าวนุ
แม่น
ยูทูปเบอร์ลาวโดนต่อยที่ห้างดังของไทยนะครับพี่น้องครับ อันนี้ข่าวด่วนล่าสุดเลย มีช่องหนึ่งเนาะ ที่บ่าวหล้าบ่ขอเอ่ยนามก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ หนุ่มลาวคนนี้เฮ็ดทำยูทูบอยู่ไทยเนาะพี่น้อง เพิ่นอยู่ไทย แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดทำยูทูบแบบว่าเข้าข้างทหารไทยอีหยังประมาณนี้แหละ เกี่ยวกับไอ้ประเทศไทยอะเนาะ บัดทีนี้เพิ่นไปเที่ยวห้าง เพิ่นไปถ่ายคลิปวิดีโออยู่ห้างดังแห่งหนึ่งของไทยเนาะพี่น้อง แต่อยู่ดีๆ กำลังถ่ายคลิปอยู่ดีๆ แต่ว่ามีลุงคนหนึ่งพี่น้อง มีลุงคนหนึ่งย่างเข้ามาทางหลัง แล้วก็มาต่อยปากลาวเลย มาต่อยปากลาว ซึ่งลาวนี่ก็ตกใจอย่างแฮงเลยพี่น้อง ตกใจอย่างแฮงเลย แล้วทีนี้ทำอะไรไม่ถูก ตกใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวบ่าวหล้าสิมีคลิปมาให้เบิ่งเนาะพี่น้อง คาดว่าน่าจะเป็นคนแรกๆ เขาคิดว่าเป็นคนกัมพูชาหรือว่าคนพม่า ที่ไม่พอใจเกี่ยวกับการทำคลิปอะไรอย่างนั้นนะครับ ผมเข้าใจอย่างนั้นนะ แต่พอดูจบๆ ไปแล้ว เดี๋ยวบ่าวหล้าสิมีคลิปให้เบิ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปพร้อมกันเลย
เป็นเขมร
ครับผม
บ่เขมรกับพม่าที่มาตีปากบ่าวนุเนาะ
ครับ กะนากิจ
ย่างมาต่อยบ่าวนุ
แม่น
อยู่หน้าห้าง
ครับผม
เมื่อวันที่ 12 เนาะ
ครับ
เมื่อวันที่ 12 กรกฎา
ครับผม
เนาะ มาต่อยบ่าวนุอยู่หน้าห้าง อยู่ในห้างเลย บ่แม่นอยู่หน้า
กลางห้างเลย กลางห้างเลย
แต่ว่าบ่าวนุน่ะจบไปแล้วเนาะก็คือแบบบ่ได้เอาเรื่องแล้ว
ครับ
แต่พอบ่าวนุมาลงคลิป พี่ๆ FC คนไทยเขาเป็นห่วงเนาะ
ครับผม
อยู่ในประเทศไทย
ครับ
ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายของประเทศไทย และมื้อนี้บ่าวนุก็เลยสิไปขอหลักฐานนำเจ้าหน้าที่ เพื่อมาลงบันทึกประจำวัน
ครับผม
เพื่อหาย
ครับ
ขวัญหายใจคว่ำพี่น้อง บ่กล้าออกไปไสเนาะ
ยอมรับว่าขวัญหาย
เนี่ยพี่คนนี้เขาต่อย ผมถามว่าทำไมถึงต่อยผมแค่นั้นแหละครับ
ไปต่อยเขาทำไม
ผมอยากรู้ว่าทำไมถึงต่อย ผมไม่รู้ว่าผมไม่มาหาเรื่องใคร
ไม่ ปัญหาคือเขาได้รู้จักคุณไหม เขาได้พูดกับคุณไหม
คุณไม่พอใจอะไรผมหรือเปล่า หรือว่ายังไง แค่ผมคุยกับพี่สาว
ไม่รู้จักกันไปต่อยกัน
ครับ ผมสงสัยแค่นั้น
นั่งอยู่ดีๆ อยู่
จริงๆ ผมสงสัยแค่นั้นนะครับ พี่ต่อยผมเพื่ออะไร เพื่ออะไร ครับ ผมขอถามอีก พี่รู้จักผมเปล่าหรือว่ายังไง ไม่รู้ อ้าว แล้วมาต่อยผมเหรอ ถ้าผมเป็นอะไรขึ้นมา พี่จะรับผิดชอบชีวิตผมเหรอครับ ผมมีพ่อมีแม่นะพี่ ผมต้องทำงาน ผมต้องหาเงินนะครับ ถ้าผมเป็นอะไรขึ้นมานี่
เดี๋ยวเราจะเอา
เรื่องไหมล่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวจะเชิญไปคุยกันที่เจรจากันที่ห้องประมาณที่
ผมอยากรู้ว่าเขาต่อยผมทำไม
อันนี้เขาพูดไม่รู้เรื่องหรอก ผมดูทรงก่อนนะ ตอนนี้คุยไม่รู้เรื่องหรอก
ไปต่อยเขาทำไม พี่เป็นภรรยาเขาเหรอ
ไม่ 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 อันนี้เจ้าที่ผม
อย่างนี้แหละ โอเค ถ้า
ถ้าพี่จะเอาเรื่อง เดี๋ยว
อยากรู้แค่นั้นครับ ผมอยากรู้
จะได้ไปบอกแฟนเขา
ผมอยากรู้แค่นั้นครับ มัน
ไม่ ถ้างั้นบอกก่อนว่าไปต่อยน้องเขาทำไมอ่ะ
เออ เขานั่งอยู่เฉย ไปต่อยเขาทำไม
ไปต่อยเขาทำไมอ่ะ เอายักหน้าแล้วจะรู้ไหมอ่ะ สาเหตุอะไรเพราะอะไร
นั่นก็ต้องเอาออกจากตึก เอาไว้ตึกไม่ได้นะ อันตรายนะพี่จะบอกให้
ผมตกใจนะเมื่อกี้แบบ โอ้ บึงเลย เหมือนเราไม่ได้ตั้งหลักเนาะ
ไป มันพาไป พูดบ่แล้วดอก ไปชั้น 2 ไปบอกแฟนแกด้วย
บอกเหตุผลมาสิว่าไปต่อยน้องเขาทำไม เขาไปบอก
เขาไปทำอะไรเรา
จะรู้ได้ไงอ่ะ
ไป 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 ไป
ไม่เอาเรื่องก็แยกย้าย
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ ขอโทษผมสักคำก็ได้
ขอโทษพี่
ถ้าไม่
ขอโทษพี่
ขอโทษครับ
ขอโทษได้เลยนะ
ไม่ต้องเข้ามาพี่
ขอโทษ ยกมือไหว้เขา ขอโทษอ่ะ ขอโทษเป็นไหม ไหว้ ยกมือไหว้เขาเป็นไหม
พูดได้ไหมพี่ พูดได้ไหมครับ พูดได้ไหม
พูดหน่อยดิ
ขอโทษไง
พี่ไม่พอใจอะไรผมพูดมาเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่รู้ว่า
เอา มาต่อยผมทำไมล่ะครับ
เดี๋ยวคนมุง
ก็มาเที่ยวมาเล่นเนาะ คนเหมือนกัน เราไปต่อยกันมันก็เจ็บเปล่าๆ
และก็ได้เฉลยออกมาเป็นที่เรียบร้อยว่าเขาคนนั้นเป็นใคร มาจากประเทศอะไรนะครับพี่น้อง คลิปที่ต่อยปากยูทูบเบอร์ลาวกลางห้างดังของไทยนะครับพี่น้อง เขาก็คือคนไทยนี่เองครับ คนภาคอีสาน อยู่แถวสุรินทร์ บ่าวหล้าไปสืบข้อมูลมาให้แล้วพี่น้อง เป็นคนจังหวัดสุรินทร์ เมื่อก่อนก็ลุงคนนี้ก็เป็นคนดีเลยนะครับ เป็นคนขยันทำงานที่ห้างนั่นเลย แต่หลังๆ พักหลังๆ มานี้ แกเป็นคนติดเหล้าติดสุราหนักนะครับ ล้มไปหลายครั้งแล้ว สติสตังค์ก็ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ก็วันนั้นก็เป็นคราวซวยของยูทูบเบอร์ลาวหนุ่มคนนี้นะครับ ที่โดนต่อยแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวอะไรเลย เจ็บฟรีๆ แต่ก็เป็นเตือนสติให้คนลาวทำยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ลาวทุกๆ คนนะครับ ให้ระมัดระวังตัวหน่อยออกข้างนอกนะครับ ก็ยูทูบเบอร์ลาวคนนี้ก็ไปแจ้งความนะครับ ลงบันทึกประจำวันไว้ แล้วก็ลุงคนนี้ก็โดนแบนห้ามเข้าห้างดังนั้นตลอดชีวิตเลยนะครับ กฎหมายไทยเด็ดขาดมาก ห้ามเข้า เพราะว่าคุณไปทำร้ายลูกค้าของเขา ห้างก็ปิดบัญชีดำเลยครับ ห้ามเข้าห้าง ตลอดไปเลย โอ้โห สองผัวเมียลุงนี่ก็ลำบากเลยทีนี้ ก็หาเรื่องใส่ตัวแท้ๆ นะครับ ก็คลิปประมาณนี้ครับ มาฝากพี่ฝากน้อง สำหรับคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ สบายดี สวัสดีครับ